สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เราก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับผม วันนี้มารีวิวงานสร้างหนึ่งคันนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากหนองบัวลำพูมากๆนะครับผม นำรถเข้ามาจอดที่ร้านนะครับ ชุดนี้ เป็นงานสร้างทั้งคันนะครับผม เป็นงานสร้างทั้งคันเป็น Isuzu TFR นะครับ โฟวินนะครับคันนี้ รายละเอียดของรถคันนี้ก็ลูกค้าไปยก body มานะครับยก body ห้านิ้ว ก็จะมีปัญหาเรื่องของแต่งนะครับ อของแต่งตรงรุ่นใส่ไม่ได้นะครับต้องมาสร้างกันใหม่นะครับ ตัวนี้ทางร้านก็ขึ้นงานให้ใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับเป็นงานชิ้นเดียวหมดเลยขึ้น ตัวรถสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกันชนหน้านะครับกันชนหน้าเต็ม สามเขานะครับทรง เอ อาร์ บี นะครับผม นะ นี่นะครับ ช่องห่างระหว่างบอดี้กับกันชนนะครับผม นะฮะ ด้านข้างก็จะพอดีกับคิ้วล้อนะครับ นะครับ ส่วนรายละเอียดก็ จะมี แผ่นปิดด้านล่างนะฮะ แผ่นปิดด้านล่างนะครับผม กันชนหน้าทรงสามเขาเข้ารูปนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะ ส่งอบสี powder coat นะครับผม ส่วนบันไดข้างตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ งาน ขึ้นรูป เข้ารูปกับตัวรถนะครับ นะฮะ สวยงามลงตัวครับผม เดี๋ยวส่งทำสีเสร็จโอ้โหหล่อแน่นอนคันนี้ มาที่บันไดข้างเอ้ยกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายนะครับแขนโอบนะครับ ทรงยอดฮิตเลยเข้ากับ รถรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะครับผม ทุกอย่างสร้างขึ้นมาเพื่อคันนี้โดยเฉพาะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด นะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับพวก roll bar กันชนท้ายบันไดข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกสูงนะครับผม ทางร้านก็รับจบให้ครับผม อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะทัก Facebook เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับพิมพ์เลยนะครับลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับผม โอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ